สวัสดีครับ ผมไบร์ทนี่คือ Easy Network เราทำ Network ให้เป็นเรื่องง่ายครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึง topic นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการทำ Mesh นะครับบนอุปกรณ์ Reyee นะครับ Home Router นั่นเองนะครับ ก็จะมาสอนกันนะครับว่าในการ set up Mesh นะครับบนอุปกรณ์ที่เป็นในส่วนของ Home Router จากทางแบรนด์ Reyee เนี่ยมันมีวิธีในการทำยังไงบ้างนะครับ ง่ายขนาดไหน เดี๋ยววันนี้ไบร์ทจะพาทุกคนไปดูพร้อมกันเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับมาดูอุปกรณ์ก่อนนะครับว่าที่ผมใช้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะสำหรับอุปกรณ์ที่ผมจะมาทำการ set up ให้ดูในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะทำการ demo นะครับด้วยอุปกรณ์ 2 ตัวด้วยกันนะครับ โดยด้านขวาของผมเนี่ยก็เป็น Reyee Home Router นะครับตัวรุ่น EW 3200 GX Pro นั่นเองนะครับ เป็นตัวรุ่นใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับ เป็น Home Router นะครับ ส่วนด้านซ้ายของผมนะครับก็จะเป็น EW 1800 GX Pro นั่นเองนะครับ ก็ 2 รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่ยอดฮิตเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เป็น Home Router นะครับจากทางแบรนด์ Reyee นั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นคนละรุ่นกันด้วยนะครับ แต่สามารถทำ Mesh ด้วยกันได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะมาทำให้ได้ดูพร้อมกันเลยนะครับ โดยด้านขวานะครับตัวอุปกรณ์ Home Router ตัวนี้เนี่ยผมจะทำการ set up เป็นตัวหลักนั่นเอง โดยด้านหลังของตัวอุปกรณ์นะครับผมจะทำการเสียบ uplink นะครับอินเทอร์เน็ตเข้าที่พอร์ต WAN ปกติเหมือนใช้งานเราเตอร์ทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็ทำการเสียบนะครับจ่ายไฟ DC in ให้อุปกรณ์นั่นเองนะครับส่วนด้านซ้ายของผมเนี่ยอุปกรณ์ตัวนี้ผมจะทำการเสียบเพียงแค่อะแดปเตอร์ DC in จ่ายไฟให้อุปกรณ์เท่านั้นไม่ได้เสียบสาย uplink อะไรเข้าทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าเราต้องการนะครับทำ Mesh กันนั่นเองโดยจะอาศัยนะครับให้อุปกรณ์ตัวที่ 2 ตัวนี้นะครับทำการต่อนะครับ Mesh นะครับกับอุปกรณ์ตัวที่ 1 ตัวนี้นั่นเองนะครับ โดยตัวอุปกรณ์ตัวที่ 2 ตัวนี้นะครับจะทำการใช้ uplink นะครับแบบ wireless นะครับผ่านการ Mesh เนี่ยมาเกาะกับเจ้าตัวอุปกรณ์ตัวที่ 1 ตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยนะครับการทำ Mesh บนอุปกรณ์ Home Router ของ Reyee เนี่ยทำได้ง่ายแบบง่ายมากๆเลยนะครับ หลายคนอาจจะไม่คาดคิดด้วยซ้ำนะครับว่ามันง่ายขนาดนี้เหรออะไรอย่างนี้นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับหลังจากที่ผมทำการเสียบสายแล้วก็จ่ายไฟให้อุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมต้องทำการ set up นะครับอุปกรณ์ตัวหลักก่อนคือด้านขวาผมตรงนี้นั่นเองนะครับ โดยก็ใช้วิธีปกติคือทำการ add ตัวอุปกรณ์นะครับเข้ากับตัวแอป Ruijie Cloud นั่นเองนะครับผ่านการสแกน QR code หรือว่าเกาะตัว Wi-Fi เองก็ดีนะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมมา set up ให้ได้ดูกันแบบไวๆนะครับ ก็แบบเดิมถ้าเกิดว่าใครสงสัยว่าเพิ่มอุปกรณ์ครับของทางแบรนด์ Ruijie Reyee เข้าไปในแอป Ruijie Cloud ยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดลิงก์ด้านบนไว้ได้เลยนะครับ ผมทำคลิปสอนไว้แล้วเรียบร้อยก็ไปดูกันก่อนได้นะครับ แต่นี้มาสอน add กันเร็วๆนะผมก็จะทำการใช้การสแกน QR code แล้วก็สร้างโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ หันไปที่ด้านล่างตัวอุปกรณ์จะมี QR code อยู่นะครับ ก็ทำการสแกนนะครับ add ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ก็กดเพิ่มเข้าไปนะครับ ตั้งชื่อโปรเจกต์นะครับผมก็ตั้งรหัสนะครับ password นะครับ ต่อมาก็เป็นการตั้งชื่อ Wi-Fi หรือ SSID ที่เราให้อุปกรณ์ตัวนี้เป็นตัวหลักในการปล่อยออกมานั่นเองนะครับ ว่าจะตั้งชื่อ Wi-Fi ว่าอะไรนะครับอันนี้ก็ Mesh Test ใส่รหัสผ่านนะครับ รหัสที่ปลอดภัยที่สุดของเรานะครับ ก็เลือกนะครับ scenario นะครับว่าใช้ใน สภาพแวดล้อมแบบไหนนะครับ อย่างเช่นอันนี้ผมตั้งเป็นแบบออฟฟิศไปก่อนนะครับ รหัสประเทศก็เลือกเป็นประเทศไทย เพื่อให้สามารถทำการใช้คลื่น wireless เนี่ยตามที่ประเทศไทยอนุญาตให้ใช้นั่นเองนะครับ จากนั้นก็ทำการรอสักครู่นะครับ เพื่อให้อุปกรณ์เนี่ยมาทำการขึ้นคลาวด์นะครับ แล้วก็สามารถ manage ผ่านคลาวด์นะครับบนแอป Ruijie Cloud ได้นั่นเองนะครับ เพราะว่าเราต้องการ setup อุปกรณ์ตัวนี้เป็นตัวหลักนะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะทำการทำ mesh กับอุปกรณ์ตัวนี้ตัวที่ 2 นะครับผมเดี๋ยวรออุปกรณ์ขึ้นคลาวด์สักครู่ครับ ซึ่งหลังจากที่ตัวอุปกรณ์นะครับขึ้นคลาวด์เสร็จเรียบร้อยนะครับขึ้นสถานะสีเขียวแบบนี้เรียบร้อยนะครับ ก็สามารถที่จะทำการ setup mesh ต่อได้เลยนะครับ ซึ่งวิธีการ setup mesh ที่ง่ายที่สุดนะครับ แล้วหลายคนผมเชื่อว่าอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับ ก็คือการกดที่ตัวอุปกรณ์เองเลยนะครับสำหรับตัว Reyee Home Router นะครับทุกตัวนะครับของทาง Reyee เนี่ยที่ตัวอุปกรณ์นะครับเขาจะมีปุ่มปุ่มหนึ่งมาให้เรียกว่าปุ่ม mesh นั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าสังเกตเนี่ยจะเป็นปุ่มสีน้ำเงินนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ mesh นะครับพร้อมกับรอบๆเนี่ยจะมีในส่วนของตัวไฟ LED แสดงสถานะนะครับปุ่มเงินๆแบบนี้เนี่ยทุกรุ่นเนี่ยจะมีหมดเลยนะครับ สามารถที่จะทำการกดเพื่อทำการ mesh ได้เลยนั่นเองนะครับ โดยในคลิปนี้เนี่ยการ mesh ผมจะใช้การกดปุ่มนะเพราะว่าเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนั่นเองนะครับ อย่างแรกนะครับให้เราทำการกด mesh นะครับที่ตัวอุปกรณ์ตัวหลักได้เลยนะครับที่เราเตอร์หลักของเราก็แค่กดปุ่มตรงนี้ไปครั้งเดียวนะครับ ที่ตัวอุปกรณ์เนี่ยตัวไฟนะครับ LED รอบสถานะของตัวปุ่มเนี่ยมันจะมีการกระพริบรัวๆนั่นเองนะครับ เพื่อทำการแสดงสถานะว่ามันกำลังที่จะทำการทำ mesh นะครับ หลังจากกดที่ตัวหลักแล้วนะครับ ต่อมาให้เราไปทำการกดอุปกรณ์ปลายทางนะครับ อย่างตัวนี้เป็นตัว Home Router ตัวที่ 2 ที่เราต้องการเชื่อม mesh หากันก็กดปุ่มตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ ให้มันกระพริบรัวๆเหมือนกันนะครับ ก็จะมีไฟแสดงสถานะ LED นะครับกระพริบรัวๆไปสักพักนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าสถานะการทำ mesh สำเร็จนะครับไอ้เจ้าไฟ LED ที่มันกระพริบอยู่เดิมเนี่ยมันจะเปลี่ยนสถานะเป็นติดค้างเป็นสีเขียวติดค้างนั่นเอง ก็เป็นการบ่งบอกว่าการทำ mesh นะทำเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยระหว่าง 2 อุปกรณ์แล้วนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมก็นั่งรอนะครับตัวอุปกรณ์ทำการ mesh กันสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายและ basic ที่สุด ซึ่งจะสังเกตได้ว่าเราแทบไม่ต้องทำการใช้อุปกรณ์มือถือ หรือว่าแอปในการตั้งค่าอะไรให้มันยุ่งยากเลยนะครับ รวมถึงไม่ต้องใช้โน้ตบุ๊กมานั่งทำการตั้งค่าหรือ config ด้วยซ้ำนะครับ ผมสามารถมาตัวเปล่าๆโดยที่ไม่ต้องใช้มือถือนะ มีเพียงแค่อุปกรณ์เจ้าตัว Home Router 2 ตัวนี้เนี่ยก็ทำ mesh ได้ง่าย ๆนะครับ หลังจากที่ตัวอุปกรณ์นะครับทำการ mesh กันเรียบร้อยสำเร็จแล้วนะครับ เราสามารถมาดูที่ในส่วนตัวแอป Ruijie Cloud ได้เลยนะครับ โดยเข้าไปที่โปรเจกต์ของเรานะครับ ที่เราทำการ add อุปกรณ์ตัวหลักไว้เนี่ย จะสังเกตได้ว่าจะมีอุปกรณ์ตัวที่2นะครับ ก็คือตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ที่เราทำการทำ mesh ด้วยเนี่ย มันจะ add เข้ามาในส่วนตัว Ruijie Cloud อัตโนมัติ เนื่องจากตัวอุปกรณ์นะครับของทาง Reyee เนี่ยจะมีในส่วนตัวเทคโนโลยีที่เรียกว่า SON หรือว่า Self Organization Network นะครับ จะทำการหาอุปกรณ์ที่เป็น Reyee ด้วยกันเองในระบบ network เดียวกันนั่นเองมาเลย add เข้ามาในคลาวด์ให้เราอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ซึ่งพอมัน mesh เสร็จเรียบร้อยเราจะสังเกตเห็น topology ได้ว่าตัวอุปกรณ์เราเตอร์หลัก EW 3 2 GX Pro ตัวนี้นะครับต่อ uplink กับอินเทอร์เน็ตอยู่นะครับ แล้วก็จะมีการนะครับต่อไปยังอุปกรณ์ตัวที่ 2 ก็คือตัว EW 1800 GX Pro นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเข้าไปทำการดูสถานะนะครับ กดเข้าไปตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นเลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยทำการเชื่อมต่อ Mesh นะครับกับตัวเราเตอร์หลักอยู่นะครับ สัญญาณยอดเยี่ยมนะครับ มีในส่วนของตัว throughput เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 800 เมกะไบต์ per sec นั่นเองนะครับ ก็เป็นการยืนยันได้ว่าอุปกรณ์มาทำ mesh กันเรียบร้อยแล้วนะครับคือสถานะออนไลน์ยอดเยี่ยมนะครับ หรือว่าไปดูที่อุปกรณ์ตัวหลักก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่มันก็จะเขียนอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยโหมดของสถานะอุปกรณ์ของตัวที่ 2 มันจะขึ้นเลยนะครับว่ามีการต่อนะครับเป็น mesh อยู่นะครับ เป็นในส่วนของตัวโหมด repeater นะครับ เพียงเท่านี้นะครับอุปกรณ์ก็ทำ mesh กันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราสามารถที่จะทำการนำเราเตอร์ตัวที่ 2 ตัวนี้นะครับไปทำการแค่เสียบอะแดปเตอร์จ่ายไฟนะครับเสียบปลั๊กแล้วก็ไปวางที่จุดตรงไหนก็ได้นะครับในบ้านเพื่อให้มันทำการ mesh กัน ก็จะทำให้ตัวสัญญาณ wireless ในบ้านของเราเนี่ยครอบคลุมพื้นที่ได้มากยิ่งขึ้นจากการทำ mesh โดยที่เราไม่ต้องทำการเดินสายแลนให้มันเกะกะหรือยุ่งยากนั่นเองนะครับแต่ว่าข้อพิจารณาของการทำ mesh ก็คือในส่วนของตัว throughput นะครับก็จะหายไปหารครึ่งหนึ่งนะครับเนื่องด้วยอุปกรณ์ทั้งสองตัวนี้ครับเป็นในส่วนของตัว Wi-Fi แบบ Dual Band นั่นเองครับก็จะใช้1 band นะครับเป็น backhaul ไว้ทำการทำ uplink แต่ละตัวหาคุยหากันนั่นเองนะครับแล้วก็ผลพลอยได้ที่เราจะได้จากการทำ mesh นะครับนอกจากจะเป็นในส่วนตัว wireless uplink หากันแล้วเนี่ยก็คือในเรื่องของตัวการทำ roaming ด้วยนั่นเองนะครับก็จะทำให้เวลาที่เรานะครับเดินย้ายระหว่างอุปกรณ์เนี่ยจะมีการตัว client ของเราเนี่ยก็จะมีการทำ roaming ก็คือย้ายจากอีกตัวหนึ่งไปเกาะอีกตัวหนึ่งที่สัญญาณดีกว่าอัตโนมัตินั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับในการทำ mesh ให้กับตัว Reyee Home Router นะครับผ่านการแค่กดปุ่มนะครับใช้เวลาเนี่ยในการ setup ไม่เกิน 3 นาทีเท่านั้นครับบอกเลยว่ารวดเร็วมากๆนะครับส่วนอีกวิธีนึงนะก็คือการที่เราทำการ setup อุปกรณ์หลักให้เสร็จเรียบร้อยขึ้นแอป Ruijie Cloud นะครับแล้วก็ทำการนำมือถือนะสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยไปทำการเกาะ Wi-Fi นะครับกับอุปกรณ์ตัวที่ 2 ของเรานะครับแล้วก็กดทำการ setup ผ่านหน้าเว็บไปเรื่อยนะครับแล้วก็เลือกโหมดเป็น Matching Network นะครับจากนั้นเนี่ยมันก็จะทำการหาอุปกรณ์ตัวหลักเองนะครับแล้วก็ทำการ mesh กันได้เช่นเดียวกันทั้ง 2 วิธีนะครับแต่วิธีแรกเนี่ยง่ายที่สุดนั่นเองครับ ก็สำหรับการสอนการทำ mesh นะครับบนอุปกรณ์ Reyee Home Router แบบง่ายเพียงแค่กดปุ่มในไม่เกิน 3 นาทีเนี่ยผมก็ต้องขอจบคลิปคร่าวๆไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรก็สามารถทำมาคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับมาสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับหรือรวมไปถึงอยากได้การสอนนะครับในการ setup อุปกรณ์แบบไหนนะครับของทั้งแบรนด์ Reyee แล้วก็ Ruijie เนี่ยสามารถที่จะแนะนำกันมาได้เลยถ้าหัวข้อไหนน่าสนใจมีประโยชน์เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปสอนออกมาเรื่อยๆนั่นเองครับซึ่งก็ต้องขอฝากช่องทางการติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับทั้งไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเว็บไซต์นะครับ easynetwork.co.th นะครับรวมไปถึงในส่วนของตัวช่องทางนะครับแฟนเพจ Facebook นะครับ Easy Network นะครับ Line แอดนะครับ Easy Network และช่องทางสุดท้ายเนี่ยก็คือในส่วนตัวช่องทาง YouTube Channel นั่นเองนะครับตัว Easy Network นะครับก็สามารถที่จะทำการติดตามพวกเราไว้ได้นะเผื่อมีคลิป หรือว่าหัวข้อเกี่ยวกับอุปกรณ์ network ที่น่าสนใจมาเล่าให้ได้ฟังกันอีกก็คอยติดตามกันไว้ด้วยนะครับ วันนี้ไบร์ทก็ต้องขอตัวกลับลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ